มาเลย พี่ สบายดีล่ะ
สบายดี
<laughs> เออไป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 ใช้นี่
ไปล้างถ้วย
ฮะ
ไปเฮือนซาเตี่ย
ไปเฮือนสาวเตี้ย
เอาไปเก็บ
มาใส่บ่
เพิ่นเอามาให้นะ ของเพิ่นแบบเพิ่นใส่บ่ได้
อืม โดย อืม
แผบใส่รถ
อืมนม เนาะ
ขอบใจ
โดยอันนี้สิไปให้แพ็คดึงไว้ให้น้องมวยเพิ่นพี่น้องเอ้ยน้องมวยเพิ่นซอยพ่อซอยแม่อยู่เนาะของตอนของฝากก่อนพี่น้องเอ้ยอ้าโธ่
ฮ้อน
อืมเอาสบายดีล่ะ
สบายดี
อืมเจ้าเฮ็ดหยังเจ้าแผนกหยัง
แหนกคนปูน
แผนกขนปูน
โดย
โดย
จะได้ขอขอบคุณขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีและ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงทางด้านการเงินขอให้ร่ำรวยทำธุรกิจใดขอให้สำเร็จราบรื่นไปด้วยดี ความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี ขอให้เจริญเจริญรุ่งเรืองสาธุ
สาธุเนาะ
โดยขอขอบบุญขอบคุณทางทีมงานข้าบ่าวเตียง ที่เข้ามาช่วยเหลือแล้วก็เมตตา
โดย
น้องจนฮอดทุกมื้อนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณหลาย
โดย โดยแล้วก็เบิดสุขสุคนจะเข้ามาหาแหละเนาะ
ๆโดย
ปาโธ่เปิดภาพเปิดคลิปออกมาพี่น้องเนาะ พี่เด้อบัดนี้นาเฮือนนาซาน ดินดอนตอนหญ้าของน้องลูกปลาพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็โอ้เที่ยงพอดีพี่น้องมาฮอดเนาะ บ่ทวงบ่ทันตอนยกย่อซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยเอาเพราะว่ามีทางไล่ไปแน่ทางบุญกันเอาไปหับ อ่าอาลูซิ่งเนาะแผ่นหลังคาให้น้องใบบุญอยู่พี่น้องเอ้ยอ่ะก็เลยมานี่ มาสายดีกว่าบ่มาพี่น้องเนาะ กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมู่เพิ่นกันเบิดสุขูสุคนเด้อพี่น้องเด้อ พบเจอกับช่อง YouTube บาบุญสาละวันพี่น้องเอ้ยเนาะ มายินดีน้ำน้องลูกป้ามื้อนี้พี่น้องเนาะพร้อมด้วยของฝากของต้อนโอ้พี่ลาลูกป้า อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ กำลังเสิร์ฟผักข้าวพะน้ำอยู่บ่พี่น้องเอ้ย เฮ้ยลูก น้องลูกป้าพี่น้องเนาะเดี๋ยวอ่า ภาพกล้อง อ่ามาเลย พี่ สบายดีล่ะ
สบายดี
<laughs> เออไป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 ใช้นี่
ไปล้างถ้วย
ฮะ
ไปเฮือนซาเตี่ย
ไปเฮือนสาวเตี้ย
เอาไปเก็บไว้
เออ เลยพี่น้องเลยเนาะ คนมาหลายบ่ของสาวนี่ลูก
หลาย
หลายอยู่ อืม อ่าย่อผ้าเข้าผ้าเข้าที่บ่วุ้นกินเมื่อกี้แหละพี่น้องเลยเนาะตอนอ่าเพิ่นย่อมาเราบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ <laughs> หิวข้าวพี่น้องก็ฮอดกะพอดีตอนเที่ยงพอดีเนาะ น้องลูกปลากำลังเก็บผ้าขาวผ้าน้ำพี่น้องเลย ยกย่อเนาะแต่ละผู้ละคนเพิ่นมาเยี่ยมมายามบ่ลูก
โดย
อืม โดยโดยพี่น้องเลยเนาะ อืมพี่น้องเอ้ยกำลังมีเฮ็ดมีหยังแหน่มีทั้งแขกคนมากินน่ะลูก
มีต้มไก่แล้วก็ละเออต้มเป็ดนี่เลย
ต้ม
ถ้าต้มเป็ดแล้วก็ลาบเอา
ต้มเป็ดแล้วก็ลาบเป็ดบ่
แม่น แม่นล่ะ
เออห่วยคือใส่สุดอ่างามแท้มื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ปกติดีอยู่
<laughs> ฮะ
ปกติอยู่
ปกติอยู่บ่บ่ได้
โดย
มาแต่ละเทื่อแค่เสื้อคลุมเสื้อแขนยาวพี่น้องเอ้ยมาบัดนี้ป๊าดโธ่เป็นสาวแล้วบาดนี้เนาะเสื้อผู้ใดนี่
เสื้อนี่บ่
โดย
เสื้อน้าสาวเพิ่นซื้อมาให้
เสื้อน้าสาว
แม่น
<laughs> ยืมมาใส่บ่
เพิ่นเอามาให้นะของเพิ่นแบบเพิ่นใช้บ่ได้
อืม โดยอืม
แผบใส่โลด
<laughs> อืมมาบ่ทันซ้ำบ่บุญกับพี่น้องเอ้ยเนาะเออว่าสิมายกย่อเสาค้ำเสาคูนนำบ่ทันซ้ำอ่ามีไผแหน่ทันน่ะบ่ลูกทางทีมงานอ่า
เขาบ่เตียงบ่ยาว
อื
แล้วก็บ่ตูน
ม บ่เตียงว่ายาบ่ตูนทันอยู่เนาะ
แม่น
เอออืมพี่น้องเอ้ยเนาะบ่เป็นหยังบ่บุญกะงามหลังเนาะพี่ก็บ่มาพี่น้องเอ้ยมากินข้าวลาบเป็ดแซ่บพี่น้องเนาะไผผู้ใดลาบลูก
แม่เฒ่า
โอ้ย
แม่เฒ่ากับป้า
กินข้าวกับป้าลาบ
แม่นล่ะ
อืมเป็ดจักโต
ตัวหนึ่ง
เป็ดตัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะยกย่อคนอ่ามาฮอดปุ๊บเพิ่นก็ย่อเข้าปั๊บบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เลย
<laughs> เรียบร้อยเนาะโอ้ทั้งน้องมวยบ่น่ะ
แม่นเลย
เพิ่นผสมปูนบ่
<laughs> เป็นคนปูน
เพิ่นเป็น เพิ่นเป็นสร้างบ่
แม่น
เป็นลูกสร้างแน่เนาะ
โดย
เป็นลูกมือพี่น้องเอ้ยเออเออคักคักคักน้องมวยเพิ่นเนาะ <laughs> อืมย่อปุ๊บกินแล้วก็ล้างปั๊บแล้วเนาะ
แม่น
อ่า
ก็อยากใส่อีกตะแลง
ฮะ
ตะแลงอีกเด้
ตอนแรกก็ย่ออีกบ่
แม่นแหละนั่นก็ย่อ
อืม ตอนแรกก็ย่ออีกครับแล้วเนาะอืมอ่าพี่น้องแล้วพอดีบุญซื้อนมมาสองแพ็คพี่น้องสิให้น้องลูกปลาแพ็คหนึ่งให้น้องมวยแพ็คหนึ่งเนาะ
แม่น
ปันกันพี่น้องเลยอืมเห็นเมื่อกี้เห็นน้องมวยเป็นโอ้ก็จะเมื่อยแต่มึนพ่อเพิ่นบ่เป็นสร้างเฮ็ดนะ
แม่น
อืมเพิ่นซอยพ่อเพิ่นเออเออพี่น้อง <laughs> อ่าไปไปไว้ ฟัง อ่า สบายดีครูอาจารย์ เฟืองพี่น้องเลยเนาะ เออเป็นไงกินข้าวกินน้ำแล้วบ่
ยัง
เอ
เป็นเรื่องพายโทรศัพท์ตัวนั้นนะเขาได้
อ เออเออเป็นยังไงเรียกแล้วบ่แต่งเพลงเฮา
ยังบ่แล้วยังเจ็บหัว
ยังเจ็บหัวเนาะบ่เป็นหยังเฮาบ่ฟ้าวดอกเด้อค่อยๆค่อยๆไปแล้วจึงบอกเฮาก็ได้
แม่น แม่น
อ่า
อ่านเวลาอ่านไปแล้วมันอยากตันคอแล้วมันก็เจ็บหัวบ่อยากเห็นหุงมาตัวหนังสือ
โดยโดย อ่าโดยโดยบ่เป็นหยัง บาดเจ้าแล้วจึงบอกเฮาก็ได้ให้น้องลูกปลาบอกก็ได้เนาะ ว่าเพลงบ่บุญแล้วเด้อเลยสิว่าเขาเขาบุญก็จะคอย คอยหัดคอยฝึกไปเนาะ
อ่า
<laughs> แต่ว่าเริ่มแต่งแล้วเนาะ
แต่งแล้วได้ประมาณครึ่งแล้วแหละ
โอ้ได้ครึ่งหนึงแล้ว
แม่น
อืม เอาเลย <laughs> เอาอดใจรอเอาอดกัน
มัน มันแบบมันเอาเขายากแบบมันยาก
<laughs> ยังยากอยู่เนาะ
แม่น
โดยโดยโดย
มันแต่งไปในอื่นเนี่ยมันก็ง่ายแล้วอันนี้มาแต่งเขากับทีมงานเนี่ยมันยาก
อืมยังยากไงเนาะ
แม่น
อืม โดยโดย <laughs> เอาจังได้ก็สู้ๆเนาะอ่าฝากทางอาจารย์แน่พี่น้องเลยเนาะ <laughs> เอ้ย มาเยี่ยมน้องลูกปลาเนาะมาประท่านซ้ำย่อเสาคำเสาคูนกับพี่น้องเลย เออ <laughs> เอาน้องลานม เนาะ
ขอบใจ
เดี๋ยวอันนี้สิไปให้แพ็คดึงไว้ให้น้องมวยเพิ่นพี่น้องเอ้ยน้องมวยเพิ่นซอยพ่อซอยแม่อยู่เนาะ อ่า ลายบ่คนมายุ่งเศร้าเนี่ย
ไร
ลายอยู่เนาะ
เรื่องเหยียบตีนเนี่ยเพราะ
เหยียบตีนกันพุ่นเลย
เลย
<laughs> เป็ดตัวหนึ่งเนาะ อ่าลาบกินพี่น้องใส่น้ำไม่ลาย
อยากอิ่มยังมันก็บ่อิ่ม
อ่ามาเห็นย่อพอนี่แหละเนาะเพราะมัน ถั่วมันถึงกันเล็กๆหน่อยให้อิ่มกับบ่อิ่มดอกพี่น้องเลยเนาะเอาก็ อ่าเห็ดพอมันย่อขอย่อน้ำซิมสร้างๆกันนี่แหละ
บ่อิ่มกินไหมตอนแรก
แรงกินยังแรง
<laughs> ยังบ่ฮู้
<laughs>
ยังไงกินอาหารทะเลแม่น
อาหารทะเลป่ะ
แม่น
อ้าวคือว่าอาหารทะเล
ปลาทู
ปลาทูเด้
เออ <laughs> โอ้ยว่าหอยแครงว่ากุ้งกึ้งไม่ใช่ดอก
มาแล้ว
ปลาทูเนาะ อืม ปนปลาทูเนาะ เพื่อประหยัดแล้วพี่น้องเลย ดีใจนะน้ำลายเป็นไงเนาะได้เห็นภาพสาวเพื่อนสาวซ่านของของตัวเองระบาดเลย
ดีใจ
อืม ความฝันพี่น้องเนาะของน้องกันกะอยากได้เฮือนเป็นของตัวเองชีวิตว่าอยากได้ใส่ซ้ำนั่นเนาะ เก้าเสาบัดนี้ทั้งทีมงานพี่น้องเลย จัดให้สิบสองเสาเลย อืม เอาสายพี่น้องกันยังบ่ได้เพียงบ่ได้พอเนาะ ก็ยังหลายอยู่พี่น้องเลย
มาละเอื่อยแพมแพง
อืม อืมยังเสียสุดเสียศาสตร์มาได้ผมเนาะ อ่ากรรมกรทรงปูน น้องมวยพี่น้องเลย มาแล้วผม ไปไหน
เมาแดดแหละ
สาวกรรมกร เออ ไปใส่ มาแล้วบ่แล้วแล้วบ่ เฮ้ยมาพี่มาพี่ เอาของตอบของฝากก่อนพี่น้องเลยอ้าโธ่
ฮ้อน
เออเอาสบายดีล่ะ
สบายดี
อืมเจ้าเฮ็ดหยังเจ้าแผนกหยัง
แหนกคนปูน
แผนกขนปูน
โดย
เออแบบเพิ่นตักเสือคู่แล้วเจ้าก็ไปถอกใส่นี่บ่
โดย
เออ
อ่ะอ่ะลืมลืม
อืมไอ
หืม
อืมพอดีจังหวะพักเที่ยงพอดีเนาะ
โดย
บ่
อืมยังไง เอ้า ระวังคนขยันนมกล่องหนึ่งบำรุง
โดย
กินดุอยู่บ่นมนั่นนี่
ดูอยู่
อืม ตอนนี้ก็จักโมงแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดตั้งแต่เช้าพู้นบ่
โดย
สิบสองโมงพอดีพี่น้องมันพักเที่ยงแล้วเนาะ อ่าเธอ
โดย
<laughs> ใช้นกคอยไปใช่ล่ะ
อยู่เทิงบ่ได้ฝากอ่าน
แก้วแก้วโอ้เด้พี่น้องเอ้ยเทิงผู้
พี่นอกว่าให้ยัง
อ่าน ฮะ
มันว่าพี่นอกให้ยังวะ พี่นอก เอา
แก้วแก้ว แก้วแก้ว
ฮะ
โอ้เฮ้ยคนเนาะ แก้วแก้วแก้ว ไปเฝ้าครับไอ้ผู้อ้ายเพิ่นแล้วเนาะ
อืม
อ่าพี่น้องกับลูกชายของเราก็ อ่า <laughs> อืม คือว่าเทเบิดแล้วบ่น้องน้องน้องมวย
โดย
นี่เราถามันแห้งเนาะ
โดย
อืม ตู้เข้ามาแหละ พักเที่ยงพอดี อ่า พี่น้องเลยเนาะคุณย่อเขาย่อน้ำเรียบร้อยแล้วทั้งนั้นเนาะ อ่า
ไม่ได้
ไม่เท่าเนาะสาวพี่น้องเลย
ไม่ยัง
<laughs>
โต
อ่าไปซะแล้วก็เดินไปตู้เด้อเดินไปเถ่าเด้ออ่าแม่น้องมวยพี่น้องเป็นอาจารย์แต่งเพลง เนาะ อ่าน้องมวยเพิ่นไปเบิ่งทางนกอดพี่น้องย่อเขาย่อน้ำใช้หมวกคือเปล่า ฮะ
ว่าละ
ฮอนแดดบ่
ลืม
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 เบิ่งการแต่งตัวของน้อง ลูกปลาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ครั้งแรกเป็นสาวแล้วบาดนี่ อ๋อแดดแดดแดดต่างเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ย อ้าโธ่เฮ็ดสับรูปสับลาบอยู่บาดนี่เนาะ เสาค่ำเสาคูน ประมาณจักโมงก็ย้อนลูก
สิบโมงตอนย่อสะตอนนั้นพอดีเก้าโมงจังได้ย่อขึ้นหมดเลย
เออ
เก้าโมงห้าสิบเอ็ดโมงแล้ว
อืมเดี๋ยวพี่น้องเอ้ยมันเท อ่าเรียบร้อยเบิดบัดนี่เนาะ นี่ สองสี่หก แปดสิบสิบสองต้น อืมมืองามยามดี วันนี้เป็นถึงมือวันเสาร์เนาะ เขายังไงกับพี่น้องเลย อ่า
เอาไป
เรากำลังพักเที่ยงพี่น้องเอาน้องปลาหน้าเอาในไปให้ก่อนเนาะ อ่าโจ้ เพิ่นเอาน้ำไปให้ก่อนพี่น้องเลย
อืม
ซื้อเครื่องตุ้นไม้เพิ่นซ้ำเนาะ <laughs> กินแล้วบ่
กินนมมอสแพ็คหนึ่งแล้วค่อยกิน
อ่า อ่า อิ่มอกอิ่มใจ <laughs> เฮ้ยทางเป็นตู้เฮากะเนาะสบายดีเด้อตู้เด้อ
สบายด
อ๋อเป็นได้ดีใจน้ำร้านอยู่บ่มื้อนี้เนาะ
ี ดีใจแหละยอเสายอหยังขึ้นเลย
อ่า ในที่สุดเนาะ
ดีใจโอ้ย
ก็มีมื้อนี้จนได้พี่น้องเอ้ย
แม่นละ
อ่า <laughs> ฟ้ามันแห้งก่อนแล้วจึงเทคานก่อนเนาะ
แม่นละ
อืม
อืม เย็นเนาะ
<laughs> เคยกินแต่น้ำร้อนเจ้าเนาะ
อืม
อ่า
เป็นน้ำร้อนได้
อ่า เพิ่นตะกี้เคยเป็นเบาหวานพี่น้องเนาะ
หมด ค่อยได้
แม่นบ่
อืม
เออเลยเป็นปัวมา
เป็นจากตายแล้วยังเป็น
อืม
หนังกับกระดูกโถมกันแม่น
อืม เป็นปัวมาจนหายเศร้าเนาะ
เราก็ อืม
นอนยาพื้นเมืองเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
เป็นมา
อ่า นอนได้ยาปิ่นปัวมาเนาะเลยเศร้าบาดนี้พี่น้องเอ้ย
อืม แล้ว
คือว่าปกติแล้วบาดนี้เนาะ
ปกติบ้าน
อืม ต้องยาเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่าไปมาเบิ่งทางประตูเพิ่น อ่ากินข้าวกินน้ำก่อนบาดนี้พี่น้องเอ้ยป๊าดโต เนาะ อืมสบายดีเด้อเนาะ
มาก็มาอาหารแคบบ้านนอก
<laughs> อ่าโต
อาหารบ้านนอก
ห่วย คักแล้วอาหารนี่พี่น้องเอ้ยเนาะต้มไก่กับลาบต้มเป็ดบ่
ต้มเป็ด
ต้มเป็ดลาบเป็ดเนาะมันก็สุดเท่านี้แล้ว
ลาบเป็ดอีก
<laughs> เมื่อกี้วุ้นก็ใส่ไปยกหนึ่งละมานะบ่ได้ว่าหยังเลยกินก่อนเลยวุ้นก็ได้พี่น้องเอ้ย <laughs> เออทางน้องมวยเพิ่นย่อไปให้เลยเนาะ อืมแม่นทีมงานหมดเลยเนาะทีมงานสร้าง
งานสั่ง
ทีมงานสร้าง
ยืมแหง
ทีมงานสร้างประตูพี่น้องเอ้ย
ยืมแหงยกเสา
อืม อืม คือว่าเรียบร้อยเนาะตั้งเนาะ ถ้าแต่อ่า
แม่น ถ้าจะแล่นคาน
เทคานเนาะ ก็เทคานพี่น้องเอ้ย คานลุม
จงมดเข้าก็จงติดมานะ อืม
<laughs>
แล้วมันบ่หันบอก
น้ำหมดก่อนไม่ตู้เอ้ย ใช้น้ำน้อยโพด
น้ำมันแซ่บ
<laughs>
เป็ดตัวเดียวใช้น้ำลาย
เออ เอ
<laughs> ก็หลายถ้วยตักเนี่ยมันก็หมด
อ
น้ำลาย
ใช้แบบ คุมจิกเลยพี่น้องเลยเนาะ
ถึงเขาปลา
<laughs> แบบ กินข้าวปลาสบายๆเลยเนาะ เออ แบบเป็นบ้านเขาเลยพี่น้องเลย พี่ทางประตูเฮากะเนาะอิ่มแล้วตู้
อิ่มแล้ว
เอ
มัน่คนลุกแต่ไข่กินบ่หลายลูก
อ เนาะเอาแต่ช่วงไข่มาเฮ็ดงานหนักเลยเรากะ
แม่นเลย เมาไข่สามมื้อ
อืม อ่า
อืม
อ่า <laughs>
เดี๋ยวทำดีให้เขา
คือว่าอีกขั้นตอนหนึ่งเสร็จภารกิจไปแล้วเนาะ
เจ้า
คือตั้ง เสาเฮือนน้องลูกปลาพี่น้องเลย อ่าดีใจน้ำน้องคนหลายหลายพี่น้องเลยเนาะ ขั้นตอนต่อไปก็ เทคานเนาะก่อแอลเนาะ
เทคาน ก่อแอล
อืมแล้วก็จบเนาะ
ก่อแอลแล้วแล้วก็ คูณ เอาตามเพิ่น
อืม
มีวักหนึ่ง
ว่าละ
โดย
วักหนึ่งตั้งหาก
วักหนึ่งต่างหากบ่
ตัวคูณ
แม่น
อันนี้โทย่อเช้าแลนคานนี่ยื
โดย วักต่อไปคือหยังก็
กะคุณ
คูณ
เออก็ยังบ่ทันว่ามูลค่ายังบ่ทันมีตัวน่ะ
คูณนี่คือนี่แหละ
เออมาถมห้องมันเด้
เออ
เอาดินมาคูณถม
เออเอาเอาดินเข่าเนี่ยบ่
ร่องมันน่ะเด้ แม่น
อืม ยังไม่รู้ว่าประมาณเท่าไรเนาะ
ยังบ่ฮู้ตัวน่ะ
อืม ยังร่วมกันเท่านึงเนาะ โดยโดย ตัวนี้เสร็จไปก่อนละมึงหนึ่งหมื่นบาทเนาะหรือว่าสิบพัน
แม่น อืม
พี่น้องเลย สิบพันบาท หรือว่าเราก็เป็นราคา กันเองกันเองขนาดเลยแหละพี่น้องเลยเนาะปกติอยู่ไสบ่ได้เลยท่านไหม
แม่น
คือคุณเคยเห็นมากับประมาณเขาไล่เสาละพันเนาะ
แล้วละพัน
แม่น อันนี้บรรลุในลูกให้หลานตัวเองอะไรพี่น้องเลยเนาะซอยๆกันเนาะ
แม่นละ แม่น
<laughs> อืม อ่าชาวพี่น้องรอเบิ่งขั้นตอนต่อไปว่าเฮือนน้องลูกปลานี่ก็ สิฮอดขั้นตอนใดแน่พี่น้องเอ้ยนอกจาก อ่าตั้งเสาแล้วเนาะ ก็ยังบ่เพียงพอดอกพี่น้องเพิ่นจะแล้วเฮือนหลังหนึ่งก็บ่แม่นของง่าย้
โอ ยแม่นละ
เนาะ อ่าบ่ต่ำกว่า สองสามแสนบาทพี่น้องเอ้ย
แม่น
อ่าแต่บ่บุญเฮ็ดเฮือนน้องใบบุญนี่ก็ หลังคากับนี่ก็เบิด อ่าเกือบแสนบาทแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นละ
เฉพาะหลังคาก็ห้าหมื่นกว่าแล้ว เสายังอีกค่าสร้างตั้งเสาหันนี่โอ้ เกือบ
อ้างกันหลาย
แสนบาทเนาะ <laughs> อ่า คอยเป็นคอยไปพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ทั้งน้องลูกปลาเพิ่นก็พิเศษแน่นิดนึงพี่น้องเนาะ อ่าเป็นคนผู้งาม มื้อนี้เนาะ <laughs> เนาะพี่น้องเอ้ยก่อนสิเป็นเฮือนเป็นซ่านเป็นเสาตั้งแบบนี้ก็โอ้ยพี่น้องเอ้ยนอน อ่า ความกตัญญูเนาะแล้วก็ความ อ่าต้นโตน้องของเองนั่นแหละเนาะแบบว่ามี ความนอนทอนโตมีมารยาทเนาะแล้วก็ทั้ง อ่าผู้รักผู้ใหญ่ผู้ใจบุญเพิ่นเห็นก็ไอ้ต้นเนาะ อ่าถือว่าสุดแล้วแต่ว่าคนเฮามีมารยาทเนาะ มีมารยาทแล้วก็รู้จัก อ่าผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ <laughs> เออก็ดีดีใจนะลูกเนาะที่มีคนฮักแพงหลายเนาะ
โดย
อืมโดยโดยโดยเอาซะจักเล็กน้อยนะเนาะก่อนที่จบคลิปพี่น้องให้น้องเพิ่นอ่าขอบคุณทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเองหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> เบิดทุกท่านนะ เอฟ ซี เบิดทุกท่านเนาะที่ว่ามีวันนี้ก็ย้อนทาง
โดย
เอฟ ซี เนาะผู้ใหญ่ใจดีอยู่ทางฝั่งไทยแล้วก็หลายบางหลายบ่อนเนาะให้ทาง
โดย
อ่าน้องลูกปลาขอบคุณทางช่องมาบุญแม่โดย
จั่งใดขอขอบคุณขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีและ เอฟ ซี ทุกๆท่าน ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงทางด้านการเงินขอให้ร่ำรวย ทำธุรกิจใดขอให้สำเร็จราบรื่นไปด้วยดี ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี ขอให้เจริญเจริญรุ่งเรือง สาธุ
สาธุเนาะ
โดยขอขอบบุญขอบคุณทางทีมงานข้าบ่าวเตียง ที่เข้ามาช่วยเหลือแล้วก็เมตตา
โดย
น้องจนฮอดทุกมื้อนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลาย
โดย โดยแล้วก็เบิดสุผู้สุคนจะเข้ามาหาแหละเนาะ
ๆโดย
อ่าเข้ามาหาฮักแพงน้องลูกปลาพี่น้องเอ้ย
นั่นแหละ
จนได้เสาเฮือนมาตั้งข้างเที่ยงหน้าน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ดีใจนะแม่หลายเนาะบ่คิดบ่ฝันพี่น้องเอ้ยเนาะใกล้แล้วความฝันน้องใกล้แล้วเนาะเริ่มเข้ามาอ่าตั้ง
ใจแหละ มือ
เสาเฮือนล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
มือเท้าสิไปผู้ฟ้าข่าวก่อน
โดยโดย โดยโดยแล้วแล้วบ่
ขอยา
อ่าไปไปซะเนาะโอเคสนองลูกปลาเนาะจะได้ยินดีนำหลายได้หลายเด้อโดยสู้ๆต่อไปเนาะอ่าขอให้ความฝันเจ้าเป็นจริงเด้อเนาะโดย
โดย โดย
<laughs> อ่าโอเคสบายดีเนาะ
สบายดี
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะทางน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยโดยเอาไปล้างบาดนี้เด้อ
ปกหัว หัวปกหัว
โดย
อ่าไปไปไปพี่น้องเอ้ย
ปกหัว
โอ้ไปละย่อพระขาวพระน้ำไปหาล้างถ้วยล้างบวงละบาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเอาสำหรับประบุญกะขอแสดงความดีใจน้ำน้องหลายหลายพี่น้องเนาะที่ว่ามีมื้อนี้ได้พี่น้องตั้งเสาเฮือนเนาะแต่ก็ยังบ่ง่ายพี่น้องเอ้ยนั่งอีกหลายอยู่เนาะเพื่อความฝันน้องสิเป็นจริงกะเนาะจังได๋ก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี เนาะทุกท่านแล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนที่เข้ามาให้ทางทีมงานเฮาเป็นสะพานบุญให้พี่น้องเอ้ยแล้วก็ เอฟ ซี บ่ทุกท่านคือกันเด้อเนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> เข้ามาเบิ่งคลิปโอ้บ่ข้ามโฆษณาเป็นกำลังใจให้ทุกทุกคนไม่ต้องเลยเนาะไปซะพี่น้องคลิปนี้สิได้จบเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะสิได้เข้าไปหาทางเอื้อยนาบาดนี้พี่น้องหรือว่าน้องนาเนาะมันก็เอื้อนเพิ่นเอื้อยเลยพี่น้องแต่ว่าเพิ่นอายุมีแต่ว่าเพียงยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดปีว่าซั่นเนาะอ่าสิได้เข้าไปหาเพิ่นเนาะทางทีมงานแล้วก็ทางลุงจันทร์สิไปแจ้งข่าวดีอีกบ่พี่น้องเลยเนาะอ่าเรื่องสมทบเนาะให้ทางน้องหน้าเพิ่นไปปิ่นปัวอยู่ทางฝั่งไทยสิได้หรือบ่พี่น้องรอติดตามรับชมนำกันเนาะอ่าไปคลิปนี้ขอลำลาก่อนพบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีพี่น้องเนาะโดย <laughs> โดยโดย